โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานชิ้นโบแดงอีกหนึ่งคันหนึ่งลำหนึ่งลำนะฮะจัดกันไปนะครับ วันนี้เป็นคิวของ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เป็นปีก่อน สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนเปลี่ยนโฉมนะเว้ยนะนี่ครับอ่าจุดสำคัญจุดใหญ่ใจความของเจ้า X A D V คันนี้นะครับก็คือชุดแร็คท้ายแร็คข้างที่เป็นแร็คท้าย Heavy Duty ของ PANTHER MOTO ที่เรากล้ารับประกันนะครับเรื่องความแข็งแรง และก็การรับน้ำหนักที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเลยครับเพื่อนครับ ตัวแร็คท้าย PANTHER MOTO และแร็คข้าง PANTHER MOTO สามารถที่จะยึดกับตัวปี๊บอลูมิเนียมหรือ ถ้าเป็นแร็คบนเนี่ยสามารถใส่กล่องพลาสติกหรือปี๊บอลูมิเนียมได้ทุกยี่ห้อนะเพื่อนนะอ่าส่วนตัว อ่าแร็คข้างเนี่ยจะใช้ได้เป็นตัวปี๊บหลบท่อของ PANTHER MOTO เท่านั้นนะครับนี่ครับ ส่วนทรงองค์เอวของเขาอ่าเราดูรอบๆกันก่อนนะ นี่คือ ดูรอบๆดีไซน์ของเขาเต็มๆครับ ระยะตอบคำถามแรกก่อนเลยว่าระยะความกว้างนะครับจากซ้ายไปขวา นะครับจากซ้ายไปขวา ของตัวปี๊บถูกกฎหมายไหมโอเคไหมเนื่องจากว่าตัว X A D V เนี่ยกระจกมองข้างของเขาเนี่ยเกิน เก้าสิบ จากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นตัวปี๊บอลูมิเนียมก็ได้ทำอนุโลมได้ หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นตัวส่วนของชุดปี๊บข้างเนี่ยนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยเราวัดให้เรียบร้อยประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เซน นะครับหนึ่งร้อยสี่ เซนก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด นี่ นะครับตัวปี๊บบนนะครับความกว้างไม่เกิน หกสิบ เซนสบายๆอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาตัวปี๊บข้างออกแล้วก็เหลือแต่ตัวปี๊บบนนะครับยังมุดได้เหมือนเดิมไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจกครับเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแร็คเปล่าๆกันนิดนึงอ่ะกล้องกล้อง มาดูแร็คเปล่าๆกันนิดนึงว่าเวลาเราถอดชุดปี๊บตัวปี๊บออกหมดแล้วเนี่ยหน้าตาแร็คเขาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราถอดที่ตัวปี๊บข้างกันก่อนนะเข้ามาดูใกล้นะครับ ชุดล็อกตัวปี๊บ PANTHER MOTO นะครับก็จะเป็นชุดล็อกแบบอ่าปี๊บเว้าหลบท่อให้นะครับลบปี๊บเว้าหลบท่อให้แบบนี้ Heavy Duty แข็งแรงเลยทีเดียว กดล็อกนะครับ ยกขึ้น นี่ครับยกล็อกแล้วยกขึ้นแบบนี้ง่ายๆอ่าเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ส่วนตัวข้างปกติข้างซ้ายก็ปลดล็อกเหมือนกัน มาดูที่ตำแหน่งปลดล็อกครับ นะฮะกด safety ครับ ปลดล็อก เก็บชุดสลัก นะครับแล้วก็ยกสไลด์ขึ้นนี่ลักษณะก็คือการยกสไลด์ขึ้นดูจาก ลักษณะชุดล็อกของเขาได้นะครับผมโอเค ทีนี้ตัวบน นี่คือ rack ข้างของเขาที่เราประกอบเข้าด้วยกันกับ rack ท้าย ทีนี้ตัวบนนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ กด safety ปั๊บ เก็บตัวล็อกแล้วก็ดึงออกแต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูก่อนว่าตัวปี๊บหกสิบห้า ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของ PANTHER MOTO ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ เอช Series นะครับ ที่ฝาเนี่ยจะมีมิติเพิ่มขึ้นมานะครับ ในการที่ทำนูนขึ้นมาเป็นคล้ายๆตัว H ตรงนี้สร้างความแข็งแรงให้กับตัวฝาเพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวมือจับก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นตัวมือจับที่อัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ หกสิบห้า ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้สองใบแบบเต็มเต็มใบแบบนี้เลยนี่ฮะ วางธรรมดาเลยครับเพื่อนครับนี่ฮะ วางธรรมดาเลยนะครับ ภายในก็จะมี inner มาให้ถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ สายรัดกันกระแทกนะครับ ใช้งานเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยปึ๊บล็อกกดสลักกดล็อกแล้วก็อุ้มยกแบบนี้เลยนี่ครับปึ๊บตัวนี้คือตัวถาดล็อกที่เราทำเป็นถาดล็อกแบบ Universal มาให้ จะเห็นว่ามีรูอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเราใส่ชุดล็อกของ PANTHER MOTO เข้าไปให้แล้ว ในความหมายก็คือถาดล็อกตัวนี้ถ้าเอาแค่ชุดล็อกนี้ออกก็สามารถวางกระเป๋ากันน้ำได้เลยนะครับ หรือจะเปลี่ยนชุดล็อกตัวนี้เป็นชุดล็อกของ จี วี Kappa ก็ทำได้ สามารถที่จะยึดกับตัวกล่องตัวปี๊บของ จี วี Kappa ได้เลยนะครับนะครับ ในส่วนของตัว rack เป็น rack Heavy Duty rack บนนะครับ โดยที่เราทำการเสริมบริเวณนี้นะครับนะเราเรียกว่าค้ำหลังตัวนี้ค้ำท้ายเนี่ยนะครับ เฉพาะ X-ADV ที่เราทำให้นะครับ โดยเฉพาะนี่เลยสร้างความแข็งแรง แล้วก็เรากล้าการันตีว่า rack ท้ายตัวนี้เป็น rack ท้ายที่นะครับแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนทานนั่นเอง จุดยึดนี่ฮะบริเวณนี้ จุดยึดที่เราดีไซน์มาจะเน้นความสวยงามเป็นหลัก แยกอิสระจากจากตัว rack ท้ายแล้วก็ตัวชุดค้ำนะครับ จะแยกอิสระจากกัน โดยที่เรามีรูเพื่อที่จะให้ใส่ชุด rack ข้างได้ด้วยนั่นเองนะครับอ่าสวยงามนะครับ ดูแข็งแรง ดูแกร่งขึ้นมาเลยทีเดียวสำหรับชุด rack Heavy Duty ของ PANTHER MOTO สำหรับ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งเดี๋ยวของ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังผลิตอยู่นะฮะ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวได้ชมกันแน่ๆ อ่ะ ทีนี้เรามาใส่ ตอนใส่ก็ง่ายๆครับ วางครับ ดูสลักให้เข้าเข้าล็อกนะครับ ดันเข้าไป ดันให้เข้าล็อก ปั๊บ อ่ะ เรียบร้อย ดูด้านนี้ครับ ตรงนี้ก็วาง นะครับ วางให้ หมุดทั้งสี่ตัวเนี่ยมันเข้าล็อกทั้งหมดสี่ตัวพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดันไปข้างด้านหน้า นะครับ มั่นใจว่าอยู่ในล็อกแล้ว กดล็อก ครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ปึ๊บ ล็อก ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่กับตัวล็อก ปึ๊บ ไปนานเรียบร้อย ไขกุญแจล็อกได้เลยนั่นเอง กุญแจ ชุดปี๊บข้างสามารถที่จะใส่กันได้ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวบนจะแยกออกจากกันนั่นเองนะครับอ่าตัวปี๊บข้างเองก็จะมีซีลกันน้ำมาให้แบบนี้ที่ตัวฝานะครับ ที่ตัวปี๊บนะครับ จะมีขอบสูงเลยทีเดียว ในส่วนของการกันน้ำนะครับ แล้วก็มี inner มาให้ที่ฝา มีกระเป๋า นะครับ ในกระเป๋าตัวนี้นะครับ ไว้ใส่ของกระจุกกระจิก มีช่องใส่ของใส่ของ ที่ตัวปี๊บเองก็จะมี inner ที่สามารถ นี่ฮะถอดซักได้เหมือนเดิมนั่นนี่ โอเค สนนราคา ชุดนี้นะครับ ทั้งชุด นะครับ มีปี๊บบน หกสิบห้า ลิตร เบาะพิง แหลกท้ายปี๊บข้าง แหลกข้างนะครับสำหรับเจ้า X-ADV คันนี้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ ลูกค้ากดเข้าไปดูในรายละเอียดของโพสต์นี้ใต้โพสต์นะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ใน ไลน์ หรือใน Facebook กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย ผมจะใส่ราคาไว้ให้ทุกชิ้นเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของ Touring Edition ของเราตลอดเวลานะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาก เดี๋ยวลากันไปก่อน เดี๋ยวมีคันใหม่มาอัปเดตให้ให้ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ